ครับเรียนท่านประธานที่เคารพผมอเอกกันต์พงษ์ประยูรศักดิ์วันนี้ขออภิปรายเรื่อง โปรเจกต์ Land Bridge นะครับซึ่งในโมเดล Land Bridge ก็ตรงตามตัวอักษรครับ L A N D Land B R I D G E Bridge ทั้งหมด สิบ ตัวอักษรครับเริ่มที่ตัว L ครับ L คือคำว่า local local แปลว่าท้องถิ่นครับโปรเจกต์นี้จะนำทั้งท้องถิ่นให้มีโอกาสด้านบวกและก็ด้านลบ ด้านบวกคืออะไรครับการท่องเที่ยวครับต้องมาแน่ๆในบางส่วนที่ยังไม่มีนะครับและอีกด้านครับคืออุตสาหกรรมที่จะอยู่รอบๆบริเวณสะพานต่างๆหรือจะเป็นทำไมครับคูคลองต่างๆนะครับที่เราต้องมีการขุดนะครับเป็นท่อที่จะส่งแก๊สต่างๆนี่คือสิ่งที่ด้านบวกครับแต่ด้านลบก็มีครับเรื่องของที่อยู่อาศัยที่ต้องมีการเวนคืนนะครับหรือแม้กระทั่งอาชีพประมงที่ต้องถูกแน่นอนครับผลกระทบจากการเอาเสาเข็มไปต่อเพื่อที่จะสร้างเป็นพอร์ตนะครับหรือท่าเรือและที่สำคัญครับการชดเชยนะครับของพื้นดินเพราะบริเวณเหล่านั้นครับกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับยังไม่มีพื้นที่นะครับหรือคนที่เขาอยู่อะยังไม่มีโฉนดเราต้องชดเชยเขาอย่างไรอันนี้สำคัญเลยนะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับยังไม่มีโฉนดที่เราจะไปเวนคืนเขาเราจะชดเชยเขาอย่างไรนี่สำคัญนะครับตัว L ต่อมาครับตัว A A คือ advantage ครับ advantage แปลว่าอะไรครับแปลว่าข้อได้เปรียบแน่นอนครับถ้าเกิดเราทำโปรเจกต์ Land Bridge จากการเดินเรืออ้อมนะครับมาลากาเนี่ยเก้าวันจะเหลือแค่ห้าวันลดถึงประมาณ สามถึงสี่ วันนั่นคือการลดการใช้น้ำมันอย่างมหาศาลนะครับนี่คือข้อได้เปรียบครับและที่สำคัญครับเราจะสร้างงานกว่า สองแสนห้าหมื่น อันนี้เอกชอบมากครับข้อได้เปรียบเลยครับจะสร้างจะ create job สร้างงานได้กว่า สองแสนห้าหมื่น งานนะครับทั้งสองฝั่งนะครับไม่ว่าจะเป็นฝั่งของอะไรครับอันดามันหรือฝั่งของอ่าวไทยยอดเยี่ยมมากครับตัวนี้ A จัดเต็มนะครับเห็นด้วยต่อมาเป็นตัว N ครับ N คือ Network เราจะมีเรือที่มาจอดทั้งสองฝั่งกว่า ห้าแสน ลำจะเป็น network ที่มหาศาลครับสร้างเม็ดเงินมหาศาลในการที่จะเรื่องของการท่องเที่ยวเรื่องของการโรงแรมนะครับเป็น network ที่จะเชื่อมฝั่งแปซิฟิกไปยังฝั่ง Indian Ocean หรือทะเลหรือมหาสมุทรต่างๆจะเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมที่สุดนี่มีแต่ข้อดีเห็นไหมครับต่อมาครับตัว D D คือ Developed ครับประเทศของเราโปรเจกต์นี้อาจจะนำเงินมหาศาลและจะนำคำว่าพัฒนาประเทศได้อย่างมั่นคงมากไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอะไรครับการพัฒนาอุตสาหกรรมส่วนประกอบยานยนต์นะครับพัฒนาอาหารและก็การพัฒนาระบบโลจิสติกหรือการขนส่งครับโอเคขออนุญาต Land จบครับต่อมามาดูคำว่า Bridge ครับ Bridge ก็คือ B R I D G E ตัว B R I โอเคขอพูดสามตัวนี้พร้อมกันเลยครับ B R I ก็คือเป็นโมเดลที่จีนเขาสร้างมาแล้วครับก็คือเรื่องของ Belt Road Initiative ตรงนี้ของไทยสร้างหนึ่งล้านล้านบาทแต่ของจีนสร้างหนึ่งล้านล้านเหรียญ ตั้งแต่จีนยันยุโรปไปยังแอฟริกาที่เคนยาถูกไหมครับและโมเดลของของ บี อาร์ ไอ เนี่ยครับเขายิงตั้งแต่หนองคายยันระยองโมเดล บี อาร์ ไอ ตัวนี้ซึ่งเป็นการลงทุนโดยจีนน่าจะมีส่วนที่เกี่ยวข้องกับการทำ Bridge Land น่าจะสร้างเม็ดเงินมหาศาลครับตัวนี้เราเองก็เห็นว่าเฮ้ยไม่ธรรมดาถ้ามีน่าจะตื่นเต้นไม่เบาเพราะระยองเชื่อมกับชุมพรไปต่อออกที่ระนองมันสุดๆครับนะครับอันนี้ฝากท่านท่านนะครับท่านประธานไปบอกกับผู้ที่จะทำคณะวิสามัญเลยว่าเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมมากนะครับแต่ทีนี้ พอเรามาดูตัวสุดท้ายครับสามตัวสุดท้ายครับ ดี จี อี ครับ D คืออะไรครับ Danger ครับ มาแล้วครับคำว่า danger แปลว่าอะไรครับอันตรายอันตรายจากอะไรครับอันตรายจากเมื่อเราจะทำ port แล้วเป็น industrial port หรือจะเป็น port ที่มีอุตสาหกรรมอยู่รอบๆประมาณ ห้าหมื่น ย้ำนะครับ ห้าหมื่น ไร่จะเป็นอุตสาหกรรมขนาดย่อมหรืออาจจะเป็นขนาดกลางหรือขนาดใหญ่ก็แล้วแต่นะครับที่ท่านคิดเอาแต่จะสร้างมลพิษมหาศาลครับรถไฟวิ่งไปวิ่งมาเกิดฝุ่นครับนี่คือ danger ที่อาจจะเกิดขึ้นกับชีวิตของพี่น้องประชาชนกับไลฟ์สไตล์ของเขาตัว D เราต้องทำไมถึงต้องมีการสร้างถูกไหมครับทำไมถึงต้องมีการเรามาคุยกันว่าจะเอ๊ะต้องมีกลุ่มถูกไหมครับวิสามัญไปเพื่ออะไรนี่แหละครับนี่คือทำไมที่ต้องสร้างนะครับเพราะเราต้องมีการศึกษาให้ดีว่าตัว D มันจะมีผลกระทบกว่านะเรียกว่าแรงกว่าข้อได้เปรียบหรือเปล่านะครับต่อมาครับอีกสองตัวสุดท้ายครับตัว G G นี่ที่โอ้ยขอใช้คำว่า growth ครับ growth แปลว่าอะไรครับแปลว่าการเจริญรุ่งเรืองครับการเจริญเติบโตของ จี ดี พี หลายท่านพูดครับว่า จี ดี พี ต้องจะเติบโตแน่นอนครับ confirm ครับ จี ดี พี เติบโตแน่นอนประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เขาไปคำนวณมาแล้วครับ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่เป็น จี ดี พี ของภาคใต้ครับภาคใต้สิบสี่จังหวัดถูกไหมครับ สิบเปอร์เซ็นต์ โตแน่นอนครับของภาคใต้แต่ ก็มีส่วนลบครับไป จี ดี พี ก็ไปลบกับ สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันแต่เป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ของการที่เราไปลงทุนพืชไร่ครับทุเรียนครับทุเรียนเป็นอีกหนึ่งองค์ประกอบครับที่เป็นภาคใต้เนี่ยที่เป็นส่วนผลักดัน จี ดี พี ของภาคใต้เพราะฉะนั้น จี ดี พี ของภาคใต้ครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ทุเรียนโดนแน่นอนครับเพราะว่าหนทางของการสร้างสะพานเหล่านี้หรือสร้างถนนเหล่านี้จะไปรบกวนกับไร่ทุเรียนนะครับตัวสุดท้ายครับก็คือตัว E นะครับ E ในที่นี้คืออะไรครับ E ในที่นี้โอเอขอใช้คำว่า environment impact นะครับก็คือเหมือนกับที่เรารู้จักกันดีครับ อี ไอ เอ ถูกไหมครับเป็นการทำ environment impact assessment เป็นการดูว่าเอ๊ะสิ่งแวดล้อมเป็นยังไงครับคำตอบครับอากาศ พี เอ็ม สองจุดห้า มาแน่ครับกับพี่น้องที่อยู่บริเวณ อยู่บริเวณสะพานนะครับเหล่านั้นนะครับเรื่องของน้ำครับเพราะปะการังน้ำปลานีโม่หรือปลาอะไรก็ตามแต่ที่อยู่บริเวณชายฝั่งทั้งสองฝั่งครับมีผลกระทบแน่นอนนะครับและอีกอย่างหนึ่งครับ ไอการสร้างถนนหรือการสร้างไอ้บ่อต่างๆเนี่ยนะครับมันจะไปขวางทางน้ำด้วยเมื่อขวางทางน้ำ มีโอกาสน้ำท่วมครับน้ำท่วมตรงนี้มาแน่เพราะว่าปกติน้ำจะไหลลงนะครับแต่ทีนี้เราไปสร้างถนนสร้างรถไฟสองรางด้วยครับนะเป็นความเร็วสูงหรือไม่สูงอันนี้ก็แล้วแต่ท่านนะครับมันจะเป็นการขวางทางน้ำมีผลแน่นอนกับสิ่งแวดล้อมครับเพราะฉะนั้นเราจำเป็นต้องคิดให้ดีครับว่าเอ๊ะโปรเจกต์นี้ดีไม่ดีเลยเลยจำเป็นต้องมีการศึกษานะครับและสุดท้ายนี้ครับ เออยากที่จะเห็นว่า ไอ้สะพาน แลนด์บริดจ์เนี่ยจะเป็นสะพานที่ก้าวข้ามก้าวข้ามความเหลื่อมล้ำ แล้วจะนำพาประเทศไทยไม่ให้เหมือนเดิมอีกต่อไปครับขอบคุณท่านประธานครับ Respect.